ต้องบอกได้เลยว่าลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้เพราะ Ford ของเรามี support ในเรื่องของลวดลายเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะฮะ สวัสดีครับแดนนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford RMA พระรามสี่ครับตอนนี้แดนอยู่กับ รถกระบะ Ranger XLT นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยไม่ได้มาในรูปแบบรถเดิมๆแล้วนะฮะวันนี้คือรถที่แดนแต่งเต็มมากๆนะครับแล้วก็แต่งในรูปแบบของ Wildtrak นะครับจะสังเกตได้เลยว่ารูปแบบจะเปลี่ยนไปแล้วก็ดูดีขึ้นมามากๆนะครับอันนี้แดนแต่งเต็มในส่วนของมาเริ่มกันที่ในส่วนของกระจังหน้าที่หลายๆคนกำลังนิยมมากๆแล้วก็พอใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยทำให้รถดูหล่อมากๆก็คือเป็นในส่วนของกระจังหน้าแบบ Raptor นะครับเป็น ตัวอักษรที่เป็น F O R D นะครับสีดำตัดขาวนะครับซึ่งทำให้มันเข้ากับสีรถมากๆนะครับพอเปลี่ยนไปเนี่ย เรียกว่าสวยขึ้นมาโดยทันทีนะฮะแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของอาครอบไฟหน้าให้ด้วยนะฮะเป็นขอบสีดำนะฮะพอเวลาที่เราครอบไฟหน้าเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะทำให้ด้านหน้าเนี่ยดูโดดเด่นดูมีมิติขึ้นมาทันทีนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยครับที่ลูกค้าผมเรียกร้องมาแล้วผมก็จัดให้ทันทีในส่วนของสกู๊ปด้านหน้านะฮะเป็น เท่ขึ้นมาเป็นแนวแบบสปอร์ตขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะเป็นสีดำตัดสีขาวเหมือนกันแบบมันจะทำให้โดยภาพรวมแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้ากับรถมากๆนะครับมาดูทางด้านข้างครับสิ่งที่เปลี่ยนไปหนึ่งที่แดนเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะฮะนั่นก็คือในส่วนของคิ้วล้อหรือว่าซุ้มล้อของเรานะฮะเป็นในรูปแบบของขอบ ขอบหกนิ้วนะฮะซึ่งมีหมุดด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นที่ลูกค้าเลือกมาแล้วผมก็ใส่ให้พอใส่เข้าไปปุ๊บลงตัวมากๆมาทางด้านล่างครับผมเป็นเป็นล้อแม็กนะฮะล้อแม็กเดนแดนเปลี่ยนเป็นในส่วนของล้ออลลอยขอบสิบหกนะฮะพร้อมกับยางที่มาในรูปแบบของแบรนด์ฮันคุกนะฮะก็ลงตัวหมดเลยนะฮะพอเปลี่ยนในส่วนของแม็กยางปุ๊บในส่วนของล้อแม็กปุ๊บเนี่ยมันทำให้มันรับกับในส่วนของซุ้มล้อตรงนี้นะฮะก็ทำให้รถเนี่ยดูบึกบึนดูดูเท่ขึ้นมาทันทีนะฮะพอเลื่อนเลื่อนมาทันด้านข้างครับผมสิ่งที่ เห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็เป็นในส่วนของการเพิ่มเติมในส่วนของการติดสติกเกอร์สติกเกอร์อันนี้นะฮะต้องบอกได้เลยว่าลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้เพราะ Ford ของเรามี support ในเรื่องของลวดลายเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะฮะลูกค้าเลือกได้ตามที่ลูกค้าชอบได้เลย สิ่งที่แดนเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ทำให้รถดูสวยขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของเบ้ามือจับตรงนี้ก็เป็นสีดำเหมือนกันทำให้พอตัดกับสีขาวเนี่ยมันก็จะดูสวยแล้วก็ดูเข้ากันมากๆนะฮะส่วน เติมอาจจะไม่เยอะครับแต่ว่า เติมในส่วนของครอบไฟท้ายก็เป็นสีดำเหมือนกันทำให้รถตรงนี้ดูดูดูมี layer ที่มันสวยมากขึ้นนะฮะแล้วก็ทำให้รถเนี่ยดูดูน่าสนใจมากขึ้นด้วยนะฮะส่วนด้านหลังนะฮะก็แทบจะไม่ได้เปลี่ยนเลยนอกจากครอบครอบไฟท้ายเนี่ยส่วนด้านหลังทุกอย่างก็ยังคงเป็นรถเดิมๆแต่อีกอย่างหนึ่งที่แดนจะบอกว่าทางด้านหลังเนี่ยฮะในถ้าเกิดว่าลูกค้าออกในรุ่นของ Ranger XLT เนี่ยฮะทางด้านหลังเราจะมีเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ที่จะช่วยในเรื่องของการ ขับไม่ว่าจะเป็นการถอยหลังหรือว่ากันชนอะไรต่างๆ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกสบายให้กับลูกค้าด้วยนะครับ มาดูทางด้านนี้ฮะ ด้านนี้ก็ยังคงเป็นลายสติกเกอร์เหมือนเดิม มีในส่วนของซุ้มล้อล้อแม็กเหมือนเดิม แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ยันอยากจะอ่า present เลยนะฮะก็คือเป็นเป็นในส่วนของ sport bar sport bar ตัวนี้เป็นที่แดนเลือกเนี่ยฮะเป็นในรูปแบบของ sport bar ที่เป็นแบบ Wildtrak นะฮะเป็นเป็นรูปแบบที่ทำออกมาแล้วมีสีเทาตัดนิดนึงเนี่ยทำให้ดู รถนี่นะฮะดูดูดูสวยแล้วก็ดูน่าสนใจขึ้น แต่ว่าหลาย ๆ คนอาจอาจจะมองว่าถ้าเกิดว่าเราอยากได้ roll bar แบบอื่น หรือว่าเป็นในรูปแบบอื่นเนี่ยเราก็มีให้เลือกเช่นเดียวกัน อาจจะเป็น roll bar แบบเหล็ก หรือจะเป็น roll bar แบบไลฟ์สไตล์ตามที่ลูกค้าชอบ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าอาออกรถกับผมในวันนี้ก็สามารถที่จะเลือกได้หลายแบบมาก ๆ นะฮะโดยรวมนะฮะทุกคนจะเห็นได้ว่านะครับรถค่อนข้างที่จะสวยมากๆจากรถเดิมๆเนี่ยพอแต่งเต็มรอบคันแล้วเนี่ยสมบูรณ์แบบผมบอกได้เลยว่าเป็นรถที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ดูเท่ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนนั่นก็คือเอกลักษณ์ที่เราคงมีมาตลอดสำหรับ Ford นะครับเอาละครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะพาทุกคนไปดูทางด้านในนะครับว่ามีความน่าสนใจมากแค่ไหนตามแดนมาเลยครับ โอเค ตอนนี้แดนก็อยู่ทางด้านในแล้วนะครับ สิ่งแรกที่สัมผัสได้เลยนะฮะ จะสังเกตเห็นว่ารถของ Ford ทุกรุ่นเนี่ยนะฮะห้องผู้โดยสารภายในเนี่ยจะค่อนข้างกว้าง ส่วนอันนี้เป็นอ่าเป็นรุ่นที่เป็น สี่ ประตูนะฮะ สี่ ประตูเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกสบายในเรื่องของรับ สรีระของคนที่มี ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นรูปทรงไหนนะฮะค่อนข้างที่จะสะดวกสบายแล้วก็ลงตัวมากๆ อีกอย่างหนึ่งที่สัมผัสได้เลยนะฮะทางด้านในจะเพิ่มเติมด้วยเบาะหนังแต่นี่เป็นรถใหม่นะฮะที่แดนกำลังจะส่งส่งส่งมอบยังไม่ได้แกะพลาสติกนะฮะแต่จะบอกได้นะฮะว่ารุ่น เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับเบาะหนังแบบพิเศษนะฮะสัมผัสที่เป็นแบบ soft touch มากๆนะฮะสัมผัสไปเนี่ยเรียกว่ามันนุ่มมากๆมีมีตรงตรงพวงมาลัยเองก็จะมีในส่วนของ ของหนังหุ้มที่เป็นแบบ soft touch อย่างที่แดนบอกนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่จับเนี่ยค่อนข้างที่จะสบายมือมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอกลักษณ์ของ Ford อย่างที่แดนเคยบอกไปนะฮะว่าว่า Ford ของเราเนี่ยฮะพวงมาลัยจะเป็นแบบไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเวลาที่ ลูกค้าขับไปเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ control ง่าย แล้วก็ขับง่ายมากๆ ถ้าเป็นในรูปแบบของพวงมาลัยไฟฟ้า แล้วอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่แดนเกริ่นไปแล้วนะฮะว่า Ford ของเรามีถ้าเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยนะฮะจะมีระบบช่วยในเรื่องการขับขี่ก็คือ Cruise Control นั่นเอง เราสามารถที่จะตั้งค่าได้ในขณะที่เราอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะฮะหรือว่าเราอาจจะเมื่อยในการขับรถเนี่ยเราสามารถที่จะตั้งค่าให้เป็นการขับแบบขับขับเองนะฮะก็สามารถเริ่มต้นที่ หกสิบ นะฮะก็อันนี้ก็เป็นเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็มีระบบช่วยในเรื่องของการโทรฉุกเฉินภายในรถด้วยแล้วก็มีถุงลมนิรภัยต่างๆรองรับความปลอดภัยให้กับลูกค้าทุกคนด้วยนะฮะ ภายภายในอื่นๆนะฮะก็จะค่อนข้างดีนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่า มีตัวนี้ก็จะมีกระจกมีที่ใส่แว่นนะฮะตามรูปแบบของรถโดยทั่วๆไปนะครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่แดนอยากจะนำเสนอทุกคนนะฮะก็คือว่าในนี้เนี่ยในรุ่นของ Ranger เอ็กซ์ แอล ที นะครับเขาเพิ่มเติมในส่วนของ หน้าจอที่เป็นรูปแบบใหม่ก็คือหน้าจอตรงนี้นะฮะเป็นรูปแบบของ แปด นิ้วครับหน้าจอขนาด แปด นิ้ว ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรา support การใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ที่เหมาะกับคนในปัจจุบันก็คือเป็นในส่วนของการรองรับในส่วนของ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับเชื่อมต่อได้ไว สามารถที่จะในส่วนของฟังเพลงหรือความบันเทิงต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างครบครันมากๆนะครับ แล้วก็ ส่วนในเรื่องของถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะใช้ในส่วนของความบันเทิงเนี่ยตรงนี้ก็สามารถใช้เป็น map นำทางได้นะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมดของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที แล้วก็เป็นรุ่นอ่าเป็นเป็นรถอีกหนึ่งคันที่แดนกำลังจะส่งมอบให้กับลูกค้าในวันนี้ แต่ว่าวันนี้ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่า ถ้าเกิดว่าเลือกที่จะออกรถกระบะสักคันหนึ่งนะครับ Ford ของเราเนี่ยจัดเต็มในเรื่องของของแต่งนะฮะในเรื่องของ คุณภาพของรถเนี่ยเราค่อนข้างที่จะมีครบ ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหารถกระบะดีๆสักคันหนึ่งนะครับสามารถเดินเข้ามาสอบถามแดนได้นะครับ แล้วก็แดนเดินเข้ามาปรึกษาว่าเราสามารถที่จะเป็นเจ้าของรถ สวยๆ แบบนี้ได้อย่างไรวันนี้แดนยินดีให้คำปรึกษาสำหรับทุกคนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ย ฝากติดตามด้วยว่าจะเป็นรถคันไหน แล้วก็หน้าตาจะเป็นยังไงจะสวยหล่อแค่ไหน หรือว่าจะโดนใจคนที่กำลังดูอยู่แค่ไหนนะฝากติดตามทุกคนด้วยนะครับ วันนี้แดนไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ